สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับเรื่องราวของมหาศึกคนชนเทพกันต่อดีกว่า โดยเรื่องราวในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมเรามาพูดกันถึงตอนล่าสุดเลยนะครับกับมหาศึกคนชนเทพในตอนที่ แปดสิบสอง นั่นเอง ซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยเราจะได้เห็นประวัติของอพอลโลแล้วนะครับผมหลังจากที่ต่อสู้กันมาเนี่ยอพอลโลดูจะยังไม่ได้โชว์อะไรออกมามากเลยถูกไหมเรียกได้ว่าโชว์สเต็ปนักมวยมาเฉยๆนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของเขาก็ได้พลาดท่าและถูกตัวของลีโอไนดัสซัดเข้าไปเต็มๆเรื่องราวจะเป็นยังไงวันนี้แหละเรามาต่อกับตอนที่ แปดสิบสอง กันเลยดีกว่าครับหลังจากที่อพอลโลเนี่ยได้โดนซัดจนกระเด็นหน้าซัดพื้นลงไปจนเละไปเลยเนี่ยตัวของแฟนๆอพอลโลเองอ่ะก็ตกใจกันเป็นอย่างมากเหล่าเทวดานางฟ้าบนสวรรค์เนี่ยต่างร้องห่มร้องไห้กันออกมาส่วนทางฝั่งมนุษย์เนี่ยโดยเฉพาะพวกสปาร์ตาเองก็ดีใจออกมากันเป็นอย่างมากจากการที่ในที่สุดลีโอไนดัสก็ได้ซัดจังๆสักทีในขณะเดียวกันนี้เองตัวของแจ็คเดอะริปเปอร์และตัวของฮัลเลอร์ก็กำลังดูการต่อสู้นี้อยู่โดยแจ็คเองก็ได้บอกว่าพละกำลังของชาวสปาร์ตาเนี่ยมันโคตรจะเจ๋งเลยมันน่าทึ่งจริงๆตัวของฮัลเลอร์ก็เลยบอกว่าไม่ใช่แค่ชาวสปาร์ตันหรอกนะแต่พี่สาวของเธอเกนลุนเองก็เหมือนกันในวาคิลี่ทั้งหมดเองเกนลุนเนี่ยนับได้ว่าเป็นวาคิลี่ที่พึ่งพาได้มากที่สุดเลยแต่ในขณะนั้นเองเหตุการณ์ก็ได้ตัดกลับมาอย่างการต่อสู้และดูเหมือนว่าอพอลโลนั้นจะได้ลุกขึ้นมาแล้วนะครับกลายเป็นว่าการโจมตีเต็มๆที่ซัดเข้าไปที่หน้าของอพอลโลเนี่ยมันโดนแบบเต็มๆทำให้หน้าของอพอลโลนั้นกลายเป็นแผลใหญ่ออกมาหนึ่งในแฟนของอพอลโลเมื่อเห็นหน้าของบุรุษผู้หล่อเหลาต้องเปื้อนเลือดต้องเสียโฉมเนี่ยก็ถึงกับเข่าทรุดร้องไห้กันไปเลยทีเดียวลีโอไนดัสเองก็สวนอพอลโลกลับไปถ้าแกจะแคร์เรื่องความงดงามมากถึงขนาดนั้นแกก็ไม่ต้องลุกขึ้นมาโชว์หน้าของแกให้คนอื่นเห็นก็ได้แต่อพอลโลนั้นกลับทำสวนทางกับที่ลีโอไนดัสนั้นเข้าใจว่าอพอลโลเนี่ยเป็นคนที่มัวแต่ห่วงสวยห่วงงามมัวแต่ห่วงความเท่ของตัวเองไม่ได้สนใจอะไรเย่อหยิ่งแต่จริงๆแล้วอพอลโลไม่ใช่คนแบบนั้นอพอลโลนั้นกลับลุกขึ้นมาอย่างภาคภูมิใจ พูดอะไรของแกน่ะตัวข้ายืนหยัดขึ้นเพื่อต่อสู้กับเจ้าโดยที่ข้าไม่คิดแม้แต่จะถอย นี่แหละคือสิ่งที่งดงามที่สุดแล้วเมื่อพูดดังนั้นออกไปลีโอไนดัสนั้นถึงกับช็อกออกมาเลยนะครับซึ่งตัวของแอริสเองก็พูดขึ้นมาว่าอพอลโลนี่มันทำอะไรของมันเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองชะมัดเลยตัวของเฮอร์มิสก็เลยบอกว่าแกเนี่ยก็พูดไปเรื่อยนั่นแหละจริงๆในใจเนี่ยก็เป็นห่วงอพอลโลอยู่ใช่ไหมล่ะแล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ย้อนอดีตกลับไปถึงเรื่องราวของอพอลโลในอดีตในวิหารบูชาเทพอพอลโลในเดลฟีนั้นจะมีประโยคที่เป็นประโยคที่อพอลโลพูดเอาไว้และถูกสลักเอาไว้ซึ่งมนุษย์เนี่ยมักจะตีความผิดอยู่เสมอโดยประโยคนั้นอพอลโลนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่าจงรู้ที่ของตัวเองเสมอซึ่งเราก็เข้าใจกันว่า นี่สิเนาะที่มันคือความต่างระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้า มนุษย์ก็ควรจะสำเนียกตัวเองและอยู่ส่วนมนุษย์ ส่วนเทพเจ้าผู้สูงส่งนั้น เป็นสิ่งที่มนุษย์มิอาจเอื้อมได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ความหมายอย่างนั้นแม้แต่นิดเดียวเลย สมัยก่อนได้มีอสูรไพทอน เป็นอสูรที่น่ารังเกียจ ได้บุกเข้ามาและเข้าจู่โจมมนุษย์ ในตอนแรกเองกองทัพสวรรค์นั้นก็ได้ถูกส่งมาเพื่อจัดการกับไพทอน โดยตัวของแอรีสนั้นได้พยายามส่งกองทัพมาจัดการ แต่กองทัพนั้นก็ถูกไพทอนปราบจนหมดสิ้นนะครับผมไม่สามารถต่อสู้กับไพทอนได้เลย ด้วยความที่ไพทอนเนี่ยเครียดแค้นใจในตัวเองที่เกิดมารูปลักษณ์อัปลักษณ์ก็เลยเอาความโกรธเนี่ยมาลงกับมนุษย์ แต่ที่นี้เองอพอลโลเนี่ยก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะไปจัดการกับไพทอนให้เอง ซึ่งตัวของอพอลโลนั้นก็ได้เข้าไปซัดกับไพทอนนะครับผมแน่นอนนะครับอพอลโลเนี่ยเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับผมแค่ต่อยไพทอนหมัดเดียวเนี่ยก็สามารถจัดการไพทอนได้แล้ว แต่ไพทอนเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้และสวนอพอลโลกลับไป บอกว่าตัวของข้าไม่มีทางจะยอมแพ้ เทพอย่างเจ้าที่เกิดมาเพียบพร้อม perfect ไปซะทุกอย่างหรอกข้าจะสู้ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวข้าจะชนะ ซึ่งเมื่ออพอลโลได้ยินดังนั้น เขาก็ยิ้มและดีใจออกมา ได้เลย งั้นเรามาต่อสู้กันพรุ่งนี้เลยไหมล่ะ แล้วจากนั้นเองเนี่ยอพอลโลก็ได้เข้าไปนอนกับไพทอนเลยนะครับผมแล้วก็ต่อสู้กันในทุกๆวันเลยนะครับ แต่ไม่ว่าจะต่อสู้กันกี่ครั้งเองเนี่ยไพทอนก็พ่ายแพ้ทุกรอบนะครับผมไม่สามารถชนะตัวของอพอลโลได้เลย มันก็ทำให้ไพทอนเนี่ยรู้สึกท้อใจเป็นอย่างมากนะครับผมแต่ไม่ว่าเขาจะท้อขนาดไหนเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะพ่ายแพ้ เขาก็สู้แล้วสู้อีก ลุกขึ้นมาได้ทุกครั้งที่เขาเนี่ยได้ถูกอพอลโลต่อยจนล้มลงไป ซึ่งเมื่อต่อสู้กันไปเรื่อยๆ ด้วยความที่ว่าไพทอนเองก็เป็นสัตว์ประหลาดที่มาจากสวรรค์เหมือนกัน ทั้งสองคนก็เริ่มที่จะสนิทกันนะครับผม ทางอพอลโลเองเนี่ยก็ได้กล่าวชมตัวของไพทอน ไพทอนตัวของเจ้าน่ะมันช่างงดงามเหลือเกิน ไพทอนเองก็คิดว่าอพอลโลเนี่ยต้องมาล้อเลียนเขาอย่างแน่นอน นอกจากจะต่อสู้แพ้ รูปลักษณ์ของเขาก็ยังอัปลักษณ์ไม่เหมือนอพอลโลที่แสนงดงาม ไพทอนก็โมโหออกมา นี่แกคิดจะเสียดสีคิดจะมาประชดฉันอย่างนั้นสินะ ตัวข้ามันอัปลักษณ์ถึงขนาดนี้ ตัวของเจ้าที่เกิดมาแสนงดงาม ไม่มีทางเข้าใจความรู้สึกของข้าได้หรอก แต่อพอลโลก็สวนกลับมา ไพทอน เจ้าต่างหากล่ะที่ไม่เข้าใจ ตัวของเจ้าที่มีความพยายามไม่เคยล้มเลิก ไม่ว่าจะล้มกี่ครั้งก็ลุกขึ้นมาได้เสมอ คนอย่างเจ้านี่แหละ งดงามยิ่งกว่าใคร ตัวของเจ้าน่ะมีความงามที่แท้จริงอยู่เข้าใจไหม ตัวของข้าเองเนี่ยก็ไม่ได้เกิดมา เก่งตั้งแต่เกิด ตัวของข้าเองเกิดมา ไม่ได้มีพรสวรรค์แม้แต่สิ่งใด การที่ข้าได้ถูกยกย่องว่าเป็นเทพแห่งกวี เป็นเทพแห่งการแพทย์ เป็นเทพแห่งธนู เป็นเทพแห่งคำพยากรณ์ หรือแม้แต่เป็นเทพแห่งมวย ทุกอย่างนั้นล้วนได้มาจากความพยายาม ความมุ่งมานะอันแสนสาหัสของข้า การที่เราได้รู้ตัวเอง และเราได้รู้ถึงจุดเด่นและจุดด้อยของตน และใช้ความกล้าที่จะเผชิญหน้าต่อปมด้อยของตัวเองมาเป็นความพยายามเพื่อก้าวข้ามมันนั้น นี่แหละคือความงดงามที่แท้จริงเข้าใจไหมไพทอน นี่คือความงดงามที่แท้จริงของโลกใบนี้ เมื่อไพทอนได้ยินดังนั้น เขาก็ถึงกับน้ำตาไหลออกมา ว่าแท้จริงแล้วอพอลโลนั้นเข้าใจเป็นอย่างดี ว่าความงดงามนั้นไม่ได้อยู่ที่รูปโฉมที่ตัวของอพอลโลเกิดมาแสนหล่อเหลา แต่มันอยู่ที่ตัวตนของเราต่างหากว่าเราเลือกที่จะเป็นอะไร แล้วจากนั้นอพอลโลก็บอกให้ไพทอนเนี่ยเลิกอาละวาดซะ ไม่อย่างนั้นตัวของเจ้าก็จะถูกกองทัพสวรรค์ถูกส่งมาจัดการเจ้าเรื่อยๆเข้าใจไหม ตัวของเจ้ามาเป็นผู้พิทักษ์วิหารของข้าดีกว่า แล้วจากนั้นไพทอนก็เลยตกลงและกลายเป็นผู้พิทักษ์วิหารของอพอลโล และผู้ที่สร้างวิหารและสลักคำจารึกที่อพอลโลได้รู้เอาไว้ว่าจงรู้ตัวตนของตนเอง มันก็คือไพทอนเนี่ยแหละครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นว่าอพอลโลเนี่ยไม่ใช่เทพที่เย่อหยิ่ง แต่กลับกลายเป็นเทพที่สง่างามทั้งหน้าตาและจิตใจเลยนะครับผมตอนนี้ดูแล้วเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าโอ้โหกลับมาเป็นแฟนคลับของอพอลโลเลยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยนะครับผมก็ตัดกลับมายังปัจจุบันที่อพอลโลเองเนี่ยก็ลุกขึ้นมาและบอกกับลีโอไนดัสว่าตัวของข้าเนี่ยจะสู้ต่อไปและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ตัวของข้าจะก้าวข้ามตัวเองในวันวานและงดงามยิ่งขึ้นกว่านี้ เมื่อได้ยินดังนั้นเมื่อลีโอไนดัสได้รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของอพอลโล เขาก็ยิ้มออกมา ท่าทางตัวของข้าจะประเมินแกต่ำไป ต้องอย่างนี้สิถึงค่อยเหมาะกับการคุยกันได้หน่อย หากเจ้าเป็นผู้ที่ใส่จิตวิญญาณลงไปในกำปั้นอย่างงดงามแล้วล่ะก็ ถ้าอย่างนั้นก็มีเรื่องเดียวที่พวกเราจะทำ พวกเราจะเข้าห้ำหั่นกัน โดยเผาผลาญจิตวิญญาณอย่างงดงามยังไงล่ะ และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามชมกันได้ในตอนหน้าเลยนะครับผม และเดี๋ยวในเดือนหน้าเนี่ยการต่อสู้ระหว่างลีโอไนดัสและอพอลโลจะจบลงแล้วเลยครับผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมาสองตอนหรือตอนเดียวนะครับผมแต่น่าจะจบตอนเดือนหน้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับผมเองเนี่ยบอกกันเลยว่าพูดตรงๆนะว่าเชียร์อพอลโลสุดขาใจนะครับผมท่านผู้ชมมองว่าเป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ